ครับผมสวัสดีอาจารย์ทุกท่าน เอฟ ซี ทุกคนนะครับผมพบกับ แอนเอ็ม สายล่าอีกเช่นเคยนะครับ อี พี นี้เรามาที่หลักห้านะครับเดี๋ยวเรา มาลุ้นไปด้วยกันกับเจ้าบิ๊กป้อม เจ้าศูนย์เจ็ดแล้วก็เจ้า ซี อาร์ เซเว่น นะครับอาทิตย์นี้ผมจะกลับไปเล่น ที่ราชบุรีนะครับผม ครับผมสวัสดีอาจารย์ทุกท่าน เอฟ ซี ทุกคนนะครับผม ออยู่ในหน้าจอนี้ก็เจ้าบิ๊กป้อมกับนกป่าหลักห้านะครับ สายเหนียว เดี๋ยวมาลุ้นไปด้วยกันครับว่า ป้อมจะเอาอยู่ไหม โอเคครับผมลุ้นไปด้วยกันครับ <coughs> นี่ครับผม นกป่าเป็นนกเสียงเล็กนะครับผม เนี่ยหมุนหน้าหมุนหลังอยู่ครับผม อวยหน้าอวยหลังอยู่เนี่ยอวยซ้ายอวยขวาเนี่ย เดี๋ยวนี้จะกระโดดไหมไม่มีอะไรครับ เรียก เรียก ทั่วไปครับธรรมดา นกป่านะครับ จะตัดสินใจกระโดดไหม พะเนียดใบนี้เป็นพะเนียดช่างพุทธนะครับผม อ่าผมเอาไปให้น้องแก้ระบบแต่ก่อนผมทำเป็นคอนกระดกหรือคอนกระเดี่ยงนะครับผม แต่ทีนี้มันไม่ work ผมก็เลยให้ไปเป็น แบบกลไกของเขาเลยครับผม ช่างพุทธ สุรศักดิ์ศรีทนนะครับผมพิมพ์ภาษาไทยเลย เฟซบุ๊กแกสุรศักดิ์ศรีทน ทรงนี้ ยังไงครับผมทรงนี้ มานั่งเฝ้าหรือเปล่าครับ แต่ก็เข้ามาใกล้พอสมควร น่าจะทีเดียวจอด เอาเข้ามาลูกเข้ามา เข้ามาใกล้ๆอยู่ในเฟรมหน่อยลูก อันนี้หัวไม่เห็นนะลูกหน้าตาไม่เห็นเลย เดินเข้ามาอยู่ในเฟรมหน่อยลูก ให้ เอฟ ซี เราได้ลุ้นแซ่บๆหน่อย ขยับเดินเข้ามาแล้วครับ ขยับเดินเข้ามาแล้ว ก็ต้องเข้าใจนะครับระบบเหนียวนี่ ต้องยอมรับนะครับผม เพราะ หลัก สี่หลักห้าหลักหกนี่ สมัยก่อนผมก็ขี่รถมอไซค์ล่องต่อแล้วครับ ผมก็ไม่ได้ต่อไม่ได้ต่อ น่าจะเข้า หลายปีแล้วครับทีนี้ก็ ลองมาดูเอาลูกขยับมาอีก ก็ตอนนี้ก็ได้ยินเสียงคนมาแล้วครับ น่าจะเป็นแมงกะไซ ครับผม ที่อยู่ในเสียงชัดๆก็จะเป็นเสียงของเจ้าศูนย์เจ็ดนะครับ เอาสักลูกเข้ามาดิ เข้ามาอีก ขยับเข้ามาคูใกล้ๆหน่อยดิ รถกระเทียวไปแบบเอาแล้ว จึกยัก จึกยักแล้ว อ้าวคูแล้วครับผม มาบังไอ้หลอดไฟพอดี คานหลอดไฟ ทำให้อ่า เอาละเจ้าป้อมกับครูโต้แล้วครับผม อ่ายึกยักยึกยักโหลดไม่โดนครับผมช่วยกันลุ้นหน่อยครับ สวัสดีอาจารย์ทุกท่าน เอฟ ซี ทุกคนนะครับผม แล้วก็สวัสดีโลกสวยด้วยครับผม ก็เข้ามาชมเข้ามาคอมเมนต์กันได้ครับ แต่อย่า ด่าพ่อล่อแม่ก็พอครับผม ผมเข้าใจความคิดใครความคิดมัน เอาแล้วครับบิ๊กป้อมกลับมาขยับปีก เอาอีกรอบแล้วครับผม ดูครับ นกป่าก็มีปฏิกิริยาดีขึ้นมา ครับ ดูครับว่า จะได้ตัวไหม ต้องยอมรับจริงๆครับว่า นกที่ รู้ๆพะเนียดเนี่ยมันมันมันกินมันยากนะครับ ครับเจ้าป้อมก็ หยุดไปพักหนึ่งแล้วก็ กลับมาเล่นอีกครับผม คือเจ้าป้อมเล่นตั้งแต่เช้าแล้วครับมันมีนกคู่หนึ่งมันเล่นมันจน เกือบชั่วโมงครับผม แล้วก็บินหนีไปครับผม อันนี้ก็มาไอ้นี่มายังไงไม่รู้ นี่ครับมาก็จะประมาณนี้นะครับมานั่งเฝ้าอยู่ประมาณนี้ เอา ผ่านเลยผ่านเลย นี่ครับผมมานั่งเฝ้า ถ้าเป็น นกเข้ามาตีนี่ผมจะกลัวรถเอ่อวิ่งหนี รถวิ่งมาแล้วจะกลัวมันใน บินหนีเนาะ แต่ตอนนี้บินหนีก็ไม่เสียดายหรอกครับเพราะว่า มันเหนียว <laughs> จะหนีก็ไม่ได้แต่หนีก็กลัวมัน มันตีอย่างเงี้ยมันก็ยังมีปฏิกิริยาอยู่ ครับ ลุ้นครับลุ้น เนี่ยพอเวลานกเราเล่นมันก็ไม่สนใจครับ มันก็เดินเข้ามาคูมาอะไรให้ได้ลุ้นหน่อยหนึ่งก็ยังดีนะ กินข้าว กินข้าวกินน้ำก่อนลูกเอ้ย เราจะไล่หนีแล้วครับอย่างเงี้ย เกิดมันฟุกกระโดดใส่ทำไง อ่าแล้วก็ป้อมคูอีกทีหนึ่งแล้ว อ่า ดูดิโดดไม่โดดครับ โดดไม่โดดครับเนี่ยต้องให้นกเราคู ไอ้นี่ต้องเจอเมสซี่เจครับไอ้พวกเหนียวเหนียว คูแล้วมีปฏิกิริยาเนี่ย นี่พอเราคูมันก็มีปฏิกิริยาที่จะ เหมือนจะโดดนะครับ ครับ ได้ลุ้นครับได้ลุ้น เสียงน้อยๆนะครับ ผัดกันครูครับ